วันนี้เรามาอยู่กับ GWM Wey G9 Hi4 นะนี่คือ Luxury MPV ของทาง GWM นะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีไฮไลท์อะไรบ้างนะ แน่นอนว่าในตัวของ MPV คันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบนะฮะแล้วก็มีแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนเนี่ยความจุ 44.28 กิโลวัตต์อาวนะฮะพละกำลังรวมมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 442 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 642 นิวตันเมตรเนาะการวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนที่เป็น EV เนี่ยชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ 170 กิโลเมตร แล้วก็การชาร์จไฟ AC 6.6 กิโลวัตต์ DC ชาร์จอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์นะ ซึ่งเรื่องของฟังก์ชันและออปชันต่างๆเนาะภายนอกเนี่ยให้มาก็จัดเต็มเลยนะฮะ มีความพรีเมียมให้มาค่อนข้างครบ ADAS 28 รายการ เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ย 12 ตำแหน่งเนาะ กล้องรอบคันพวกนี้มีมาให้ทั้งหมด แต่ว่าจะมีไฮไลท์เรื่องของดีไซน์ด้านหน้าที่เขาปรับสีใหม่ให้เป็นแบบสีดำๆเข้มๆแบบนี้นะ จากปกติแล้วที่มันจะเป็นสีแบบโครเมียมเนาะ ส่วนภายในก็จะมาพร้อมกับเบาะ captain seat นะ คือ layout การออกแบบภายในเนี่ยจะเป็นแบบ 2 2 3 นะ ก็คือ 7 ที่นั่ง ตรงกลางเนี่ยเป็นเบาะ captain seat แล้วก็มีตัวของ Zero Gravity มาให้ มีตู้เย็นมาให้ มีทีวี ทุกอย่างที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมาให้ครบครันเลยนะฮะ และใครที่อยากลองเห็นคันจริง อยากเห็นราคา และคิดว่าอยากให้ราคาเท่าไหร่เนี่ยรอดูกันได้เลยนะ ที่งาน Motor Expo 2025 ครับ